วันนี้มีโปรโมชั่นใหม่เข้ามานะครับ top up รับน้องไอริสเติมหนึ่งเพชรได้ตัวละครใหม่เป็นผู้สาวหน้าชมพูผมชมพู มาพร้อมตุ๊กตาหมีสีชมพูคู่ใจนะครับ นี่ ตัวนี้ความสามารถน่าสนใจนะบอกไว้ก่อนเลยครับ แต่ถ้าเติม สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยจะได้เป็นชุดประจำตัวละคร แล้วก็ชิ้นส่วนอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนี่ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะฮะแม่มาทุกวันจริงๆโปรโมชั่นเติมเงินช่วงนี้ ขายของไม่ได้ก็เน้นเติมนะ จี เอ็ม ผมก็บ่นไปงั้นแหละสุดท้ายก็เติมอยู่ดี <laughs> เติมเสร็จแล้วก็กดรับกันเลยนะครับ ตามประวัติของตัวนี้นะครับเขาบอกว่าไอริสแม้จะหูหนวกแต่เธอคือมือสังหารที่สร้างอุปกรณ์ขึ้นมาเองตัวตนของเธอคือส่วนสำคัญที่ทำให้เมืองที่เธออาศัยอยู่นั้นดีขึ้นอ่าก็มาแนวนักฆ่าหูหนวกนะครับแม่ไอ้รอบที่แล้วผมยังจำได้เลยนะเป็นโฮเมอร์นักฆ่าตาบอดส่วนรอบนี้หูหนวกผมว่ารอบหน้านี่น่าจะเป็นนักฆ่าเป็นใบ้แน่นอน ไหนลองฟังเสียงตัวละคร
Hello? Hello? Can you hear me?
Hello Hello Can you hear me เสียงแบบแบลมากนะครับในส่วนความสามารถของเจ้าตัวนี้ผมได้ทำการอัพเต็มเลเวลหกแล้วนะครับเธอมาพร้อมกับทักษะแบบกดใช้งานที่มีชื่อว่า Wall Brawl ครับใน สิบ วินาทีหลังจากปล่อยสกิลผู้เล่นสามารถโจมตี ice wall เพื่อแสดงตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ในระยะ เจ็ด เมตรของ ice wall สามารถยิงทะลุ ice wall เพื่อสร้างความเสียหายได้ความเสียหายที่ทำได้จะน้อยกว่าปกติสูงสุด ห้า ice wall cooldown ห้าสิบห้า วินาทีอ่ะก็เป็นทักษะที่อ่านแล้วเข้าใจประมาณว่ากดสกิลปุ๊บจะสามารถยิงทะลุ ice wall พร้อมกับแสดงตำแหน่งของศัตรูได้นะครับเฮ้ยถือว่าน่าสนใจเลยนะกดปุ๊บยิงทะลุปั๊บเห็นศัตรูที่อยู่หลัง ice wall อีกต่างหากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูทดสอบสกิลของตัวละครนี้กันเลยครับ ความสามารถแรกของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือสามารถกดสกิลแล้วก็ยิงทะลุ ice wall พร้อมกับสแกนหาศัตรูที่อยู่รอบบริเวณนั้นไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยให้ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเขาตั้ง ice wall มาก่อนนะอ่ะตั้งปุ๊บผมกดสกิลแล้วก็ยิงใส่หนึ่งนัดปั๊บ มันจะมีตุ๊กตาหมีขึ้นมาแบบนี้พร้อมกับ mark ตำแหน่งศัตรูนะครับแล้วผมก็สามารถกดยิงทะลุได้แบบนี้เลยฮะนี่ เป็นไงล่วงเป็นแมงเม่ากันเลยทีเดียวนะฮะแม่ ice wall เอาไม่อยู่อะบอกตรงๆ อ่ะทีนี้เรามาดูมุมกล้องฝั่งศัตรูกันบ้างนะครับจะเห็นว่าพอฝั่งตรงข้ามเขากดใช้สกิลเนี้ยปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์เตือนใต้หลอดเลือดแล้วก็เตือนบนหน้าจอตอนที่เราถูกยิงด้วยนะครับก็เหมือนเป็นการเตือนประมาณว่าเฮ้ยฝั่งนู้นใช้สกิลอยู่นะเราจะได้เตรียมป้องกันเตรียมตั้งรับให้ถูกวิธีนั่นเองนะครับ ซึ่งการเจาะ ice wall ของเจ้าตัวนี้มันจะเจาะได้สูงสุด ห้า ชั้นนะครับ แต่อันนี้ผมลองทดสอบกำแพง ice wall หก ชั้น และให้แจ็คกี้ยืนด้านหลังนะ อ่ะ แล้วผมจะลองกด skill แล้วก็ยิงดูครับ อ่า มันจะโชว์รูปตุ๊กตาหมี แต่ว่ามันจะเจาะไม่ทะลุนะครับ เนี่ยต้องรอ ice wall เหลือน้อยๆก่อนถึงจะยิงทำ damage ใส่ศัตรูได้นะฮะ ซึ่งในการเล่นจริงเนี่ยผมว่าไม่น่ามีใครตั้ง ice wall หก ชั้นแน่นอน เพราะฉะนั้น skill ของตัวละครนี้ได้เปรียบตัวละครอื่นแน่นอนฮะ แต่ในการทดสอบยิงเจาะ ice wall หลายชั้นเนี่ยมันยังมี bug อยู่นะครับ อันนี้ผมลองตั้งกำแพง ice wall ห้า ชั้นนะ แล้วก็ให้แจ็คกี้ยืนอยู่ด้านหลัง อ่ะ แล้วผมจะกด skill แล้วก็ยิงทะลุ ice wall ห้า ชั้นให้ดูครับ สับยิงไปฮะ ดึงหัวด้วย เนี่ยจะเห็นว่า damage มันขึ้นรัวๆเลยนะครับ แต่ว่าแจ็คกี้ไม่ร่วง จะร่วงก็ต่อเมื่อ ice wall แตกหมดแล้วอะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า bug แน่นอนนะ เดี๋ยวต้องรอดูว่า จี เอ็ม เขาจะปรับแก้ยังไงนะครับ ส่วนรอบนี้นะครับ เรามาดูทดสอบ skill น้องไอริสในการเล่นจริงกันนะฮะ วันนี้มาลองกันในโหมด สี่ วี สี่ อีกแล้ว ตอนแรกตั้งใจจะไปลงในโหมดโดดร่มนะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมาไม่ไปดีกว่า เพราะช่วงนี้บอทระบาดเหลือเกิน เจอบอททุกเกม และบอทเนี่ยมันก็ไม่ตั้ง ice wall ด้วยนะครับ เลยไม่รู้จะ test skill ยังไง และใน สี่ วี สี่ ดีกว่าไล่ยิงกับคนนะ ด้านบน คนหนึ่งหลบแป๊บ มุมแบบนี้เราอย่าไปยืนแลกกับเขานะ ล่วงเอาง่ายๆเลยนะฮะ เราเห็นแต่หัวเขาแต่เขาเนี่ยเห็นทั้งตัวเรา ไม่ลงมาด้วยแฮะ อยู่ข้างบน เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเองนะหนอนนอน แปะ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 ล้มหนึ่ง แปะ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 ล้มสอง แปะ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  นิจุนมิ ตรงต้นไม้ ตั้ง ice wall ดีนอน ตั้ง ice wall หน่อยขอพี่ test skill ที ไม่ตั้งเหรอไม่ตั้งเหรอ ไม่ตั้งเหรอไม่ตั้งเหรอ ไม่ตั้งก็ตายซะ ไม่ให้ดึง อ๋อคานเข้าไปหลังต้นไม้อีก ต้องลงไปเก็บเหลือสองคนอุ๊ยเหลือผมคนเดียวแล้วนี่ว่าอ๋อเพื่อนผมแตกหมดเลย ตั้ง ice wall ดิตั้ง ice wall ดิ ice wall ดิล้มอีกหนึ่งเหลือตัวเดียวครับจังหวะนี้ผมบอกเลยว่าวิ่งเข้าชาร์จวิ่งเข้าชาร์จวิ่งเข้าชาร์จไม่รอดแน่นอน ไม่รอดแน่นอน หมายถึงผมเนี่ยไม่รอดแน่นอน ติดเล่นไปหน่อยนะแหมเขาดึงกันเสร็จแล้วขึ้นมายิงเฉยเลย มารอบนี้เราเล่นเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเล่นปืนเบาหน่อยจะได้เห็นว่ามันยิงทะลุ ice wall ได้จริงเออ เกมที่สองครับรอบนี้ตามพี่มานั้นๆๆอย่าเพิ่งรีบแตกล่ะขอพี่ test skill ก่อน มาลุยกันครับกับแผนที่โรงสีเป็นแผนที่ดั้งเดิมตั้งแต่ Free Fire ยุคแรกเลยนะ โรงสีนี่มีมาตั้งแต่ สี่ วี สี่ ยังไม่เข้าอ่ะตอนนั้นจำได้เสียงมาขวา ตอดไป ตอดไป ตอดไปไอวอดี ไอวอดี ไอวอดี เฮ้ย
First blood.
ไปหัวหนึ่ง ล้มสอง ล้มสามเพื่อน นิจุนมิ น้องนิจุนมิอีกแล้วชื่อน่ารุกจุงกระเบย ทีมผมเหลือสองทีมศัตรูเหลือหนึ่ง ใจเย็นน้อนกำลังไปช่วยเบอร์สี่น้องพริม เอา ล้มสองเฉย
Double kill.
กำลังไปน้อน โอ้นี่ก็กดรัวเลย เฮ้ย
Double kill.
ฟื้นขึ้นมา ปั๊มยาด่วน อยู่ข้างบนนั้นน้อนระวังด้วย
Triple kill.
แปะหัวไปสองปื๊บเอ้าน้องพิมพ์ล่วงแล้วล่วงอีก กดซะรัวเลยนะน้อนใจเย็นๆเนาะบางทีก็แบบโฟกัสด้านอื่นอยู่ไม่ได้มองเพื่อนล้มนะครับ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับจะได้ถึงสิบล้านซับไวๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าว่างจริงๆถึงจะวิ่งมาดึงส่วนใหญ่ถ้าเจอคนกดรัวๆเนี่ยผมไม่ดึงนะบางทีแบบเสียสมาธินะครับช่วยด้วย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  คือมันกำลังติดพันด้านอื่นอยู่ไงอ่าเรากดทีนึงแล้วก็ต้องรอนะครับว่าแบบเพื่อนว่างหรือเปล่ารอนิ่งๆใจเย็นๆนะจ๊ะ มาต่อกันรอบที่สามครับรอบนี้ผมจะต้องเล่นแบบยิงตอดๆนะให้เขาตั้งไอวอลก่อนแล้วค่อยโชว์ skill เจาะทะลุนะครับด้านหน้าตัวหนึ่ง สับยิง สับยิงอ่าไอวอลดิซ้ายมาหนึ่ง สับยิง สวยกด skill ตอด ice wall เจาะทะลุ <laughs> เป็นไงล่ะน้องตาล เจอวิชาเจาะทะลุ ice wall เข้าไปงงดิงง เฮ้ย ice wall ดิ ไม่ ice wall อ่ะน้อนแตกนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill ผม cooldown นี่ว่า ตอดไม่ได้แล้วนะต้องยิงเอาตายนะครับ ช่วงระหว่างรอ cooldown skill ด้านหน้าตัวหนึ่ง snap ยิงไป เจ็บแน่นอน ขวาตัวหนึ่ง สนับยิงไป อ้อมหลังหรอล้มหนึ่ง
Double kill.
สวย มันต้องอย่างนี้สิน้องพริม น้องพริมก็สายบวกเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งใส่อย่างเดียวเลย เนี่ยครับ skill ของเจ้าตัวนี้ก็จะใช้ประมาณนี้ก็คือเป็น skill สายจู่โจม พอศัตรูตั้ง ice wall มาปุ๊บ เราก็สามารถยิง ice wall เพื่อเปิดจุดศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ยิงทะลุ ice wall ได้อีกต่างหาก ถ้าเกิดมีแค่ ice wall อย่างเดียวเนี่ย การ skill นี้ไม่อยู่จริงๆนะครับ อาจจะต้องใช้โครโนมารับมือแทน แต่ถ้าเกิดให้เลือกระหว่าง skill ตัวนี้กับ skill ของโคโนที่เป็นแบบกดใช้เหมือนกันเนี่ย ผมเลือกโคโนนะ โคโนมันช่วย save ชีวิตเราได้ในจังหวะฉุกเฉินนะครับ แต่ถ้าเป็น skill ตัวเนี้ย มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อศัตรูตั้ง ice wall นะ เนี่ยอย่างคนล่างผมยิงไปปุ๊บ อ่าเขาไม่ตั้ง แต่คนบนหลังคาตั้งแทนผมก็กด skill แล้วยิงเจาะทะลุ ice wall ครับ อ่า มันก็จะสามารถยิงเจาะทะลุพร้อมกับเปิดเผยตำแหน่งศัตรูในบริเวณนั้นได้ แต่ว่าอันนี้เขาแอบลงหลังคาไปก็เลยทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เนี่ยครับ ถ้าเขาไม่อยู่หลัง ice wall ก็คือไม่มีประโยชน์เลยนะ skill นี้ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ หัวโผล่นะ แปะหัวไปสองปื๊บ หัวแตก โอ้แล้วทีมผมเล่นเป็นสายยิงไกลกันหมดเลย ระวังหลังให้พี่ด้วยนะนอนๆ พี่มัวแต่มองข้างหน้าไม่ได้ดูหลังเลย เก็บ airdrop อ๋อ
First blood.
ออกมาดิ วิไอ้บนหลังคามันฟื้นแล้วหรอ โอ้พลาดเลย นอนนอนอยู่ฝั่งพี่กันหมด ไม่มีใครไปลุยกองหน้า เฮ้ย เก็บ airdrop เหรออ้าว ice wall กด skill ตอดเปิดจุด สับยิงหัวแตก <laughs> หัวแตกแบบงงๆ เฮ้ย ไม่ลงเหรอหลังคาหึไอ้นี่ชอบเล่นที่สูง เป็นไงล่ะน้อน เจอพลังตุ๊กตาหมีชมพูเข้าไป เจาะทะลุทะลวง ice wall ได้ กี่ลูกก็เอาไม่อยู่นะครับ บอกเลย เอาละทีนี้ เหลือคนสุดท้ายแล้ว เมื่อกี้เห็นวิ่งมาทางซ้าย
Double kill.
น่าจะอยู่แถวนี้นะ บ้านนี้หรือเปล่า จ๊ะเอ๋
Triple kill.
นี่แน่ น้องนี้จุนมิ เจอกันอีกแล้วนะเราอ่ะ ก็สำหรับ skill นี้นะครับ โดยรวมผมคิดว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์ใช้ได้เลย ใช้ได้ทั้งสายโจมตีสาย support นะครับ อย่างสายโจมตีเนี่ยเราก็กด skill แล้วก็ยิงทะลุ ice wall ไปเลยนะฮะ ส่วนคนที่เป็นสาย support เนี่ยเราก็กด skill แล้วก็เคาะไปที่บริเวณ ice wall ที่เราคิดว่ามีคนอยู่อ่ะ เออ มันจะได้ mark หัวศัตรูให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยมองเห็นนะครับ อ่ะ ก็ต้องลองเอาไปประยุกต์ใช้กันนะฮะ ด้านขวามาคนหนึ่ง เคาะไปหนึ่งปึ๊บแม่เขาไม่ลงไอวอลนะ หัวโผล่นั่นน้อน หลังกล่องสองตัว โผล่หัวมาอีกแล้ว แอบยิงอะน้อน อ้าวไอวอลเจาะดีครับเห็นป่ะมาร์คจุดเลย ยิงปุ๊บสแกนศัตรูปั๊บ เห็นนั้นน้อน น้อนเคลลี่
First blood.
ด้านขวานี่ก็ไม่ <laughs> ไม่เลิกนะไม่ต้องสกง skill แล้วยิงสดนี่แหละอุ๊ย แอบลอยเหรอน้อนเคลลี่ แอบปล่อยเพื่อนเหรอจ๊ะ
Double kill.
น้อนตาลดื้อ แปะหัวไปหนึ่งปึ๊บ สองคนด้านขวาเพื่อน เฮ้ย แล้วระเบิดเหรอ วิ่งดิเอรออะไรอะ จุกหลบเป๊บ กูดาว skill ยังไม่พร้อมนะ ผมหน่อยเพื่อน อยู่ด้านขวาหมดเลย กำลังไปซ้อน สวยเฮ้ย กด skill ไป
Double kill.
เรียบร้ อย เนี่ยครับจังหวะแบบนี้เราไม่ต้องรอเห็นตัวศัตรูก็ได้นะได้ยินเสียงเท้าปุ๊บก็กด skill ยิงใส่ ice wall ไปได้เลยนะฮะ มันจะ mark หัวให้แบบอัตโนมัติเลยก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับต้องลองซ้อมลองเล่นดูในหลายๆสถานการณ์นะฮะหรือใครอยากจะลองเอาไปประยุกต์ใช้กับ skill อื่นอย่างเช่นโมโคอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะได้เหมือนกันนะเออยังไม่ได้ทดสอบเลยนะเนี่ยถ้าใครทดสอบแล้ว combo คู่กับ skill ไหนเจ๋งๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับตัวละครใหม่คุณผู้ชมลองไปเล่นกันดูละกันนะครับกดใช้ skill ปุ๊บสามารถยิงทะลุ ice wall แล้วก็สแกนศัตรูบริเวณนั้นในรัศมีเจ็ดเมตรได้นะครับมีประโยชน์ในหลายสถานการณ์เลย ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ